เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 เว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ The Phnom Penh Post ของกัมพูชาได้นำเสนอข่าวว่าแรงงานข้ามชาติในประเทศไทยต้องดิ้นรนเมื่อเศรษฐกิจชะลอตัว โดยอ้างรายงานจาก Center for Alliance of Labor and Human Rights หรือองค์กรภาคประชาสังคม ด้านสิทธิมนุษยชนของแรงงานข้ามชาติ หรือเรียกย่อๆว่าเซ็นทรัล พบว่าตั้งแต่ต้นปี 2566 แรงงานกัมพูชาหลายร้อยคนที่ทำงานในประเทศไทย ถูกลดจำนวนลงเนื่องจากโรงงานและโครงการก่อสร้างหลายแห่งในประเทศไทย ปิดตัวลงส่งผลให้แรงงานกัมพูชาถูกเลิกจ้างและหางานใหม่ลำบาก นายเหลียงโสพล เจ้าหน้าที่จากเซ็นทรัลกล่าวว่า ตั้งแต่ต้นปีแรงงานกัมพูชาบางส่วนบ่นเรื่องความยากลำบากในการหางาน ไม่จำกัดเฉพาะโรงงานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสถานที่ก่อสร้างด้วย บางคนถูกเลิกจ้างชั่วคราวในขณะที่บางคนถูกจ่ายเงินเดือนล่าช้า และได้ติดต่อสถานทูตหรือองค์กรภาคประชาสังคม เพื่อขอให้ช่วยแก้ไขปัญหา ในเดือนกุมภาพันธ์โรงงานไทยหลายแห่งเริ่มเลิกจ้างแรงงานกัมพูชา โดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า โดยอ้างว่าไม่มีคำสั่งซื้อจากผู้ซื้อ เช่นนายเสงฮก เป็นพนักงานโรงงานในจังหวัดชลบุรีเขาเล่าให้ฟังว่า เขาเกิดที่กำปอดและทำงานในประเทศไทยเป็นเวลา 4 ปีแล้ว และตกงานเมื่อต้นเดือนมกราคม แต่มีแผนจะกลับมาทำงานต้นเดือนมีนาคม เขาเล่าต่อว่า เขาทำงานในโรงงานเย็บผ้า พวกเขาบอกเราว่าไม่มีงานให้เราแล้ว และเราก็ตกงานในวันนั้นเลย หลังจากตกงานได้1 เดือน ญาติญาติได้โทรมาเสนองานใกล้กรุงเทพ และฉันจะไปเริ่มงานใหม่ในวันที่ 1 มีนาคม เราอยู่ต่างประเทศ หากเราตกงาน เราก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลับประเทศ อยู่ไปก็ไม่มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว สถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทย เพิ่งประกาศว่ากำลังดำเนินการหางานใหม่ ให้กับแรงงานข้ามชาติที่ได้ติดต่อไว้ ขณะที่นายชุมแซมพอร์ตผู้ช่วยทูตสถานเอกอัครราชทูต และนายเฮงซูโฆษกกระทรวงแรงงาน และอาชีวศึกษาไม่มีความเห็นเกี่ยวกับประเด็นที่เซ็นทรัลหยิบยกขึ้นมา ทั้งนี้จากข้อมูลของเซ็นทรัลบอกว่า มีแรงงานชาวกัมพูชามากกว่า 2 ล้านคนอยู่ในประเทศไทย ซึ่งประมาณครึ่งหนึ่งเป็นแรงงานผิดกฎหมาย องค์กรกล่าวว่าแรงงานผิดกฎหมาย ก็ต้องเผชิญกับการขูดรีดแรงงาน และการดำเนินคดีโดยทางการไทย ครับข่าวแรงงานเขมรตกงานก็ทยอยออกมาทีๆช่างบังเอิญเสียจริง ที่มาในจังหวะที่ชาวเขมรนั่งด่าไทยได้ทุกวี่ทุกวัน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เรามาฟังคุณเดชานฤนาถได้เขียนบทความไว้ในเพจ Facebook ของท่าน เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 เกี่ยวเนื่องกับเรื่องการผลักดันแรงงานผิดกฎหมายในบ้านเราไว้ดังนี้ครับ ปากเป็นเหตุของสองสหพันธ์มวยกุนขแมร์กับสหพันธ์มวยลาว จบดราม่าและจบอนาคตของสองแรงงานทั้งสองประเทศ ข่าวล่าสุดหนังสือแจ้งด่วน รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานของไทย ได้ออกคำสั่งด่วน เรื่องการกวาดเข้ม และผลักดันแรงงานผิดกฎหมายออกนอกประเทศ ที่คาดว่าจะมีสูงถึงกว่า 1 ล้านคน ที่แรงงานต่างชาติลักลอบเข้าประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย โดยเฉพาะแรงงานเขมรกับแรงงานลาวที่คาดว่าจะลักลอบเข้าประเทศไทยเป็นจำนวนมาก จากสภาวะเงินเฟ้ออย่างหนักในประเทศลาวรวมไปถึงแรงงานเขมรที่ตกงานและไม่มีงานทำในประเทศเขมรจำนวนมากในปัจจุบัน และนโยบายนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อมการขึ้นค่าแรงของคนไทยในอนาคตหลังจากผลการเลือกตั้งที่จะมาถึง เป็นนโยบายของทุกพรรคการเมืองที่เห็นชอบเรื่องการปรับค่าแรงงานไทยที่มีทั้งมีฝีมือและไม่มีฝีมือ รวมไปถึงสวัสดิการต่างๆของภาครัฐต่อแรงงานที่เพิ่งจบมาใหม่ รวมถึงแผนกระจายรายได้ต่อหัวของประชาชนให้มีรายได้ที่สูงขึ้นในแผนปี 2573 ให้เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน และเตรียมประกาศให้ประเทศไทยเป็นประเทศหลุดพ้นจากประเทศกำลังพัฒนาไปเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว อันหนึ่งประเทศไทยยังมีความต้องการแรงงานจากประเทศลาวเมียนมาอย่างมาก แต่ต้องเป็นแรงงานที่เข้ามาถูกต้องเท่านั้น และต้องมีบัตรรับรองจากกระทรวงแรงงาน และกำลังทบทวนการเพิ่มรายได้ให้กับแรงงานที่เข้ามาถูกกฎหมายด้วย จากผลของการสำรวจของผู้ประกอบการในประเทศไทย พบว่า90%ไม่มีความต้องการแรงงานจากเขมรแล้ว และพบว่า60%มีความต้องการแรงงานลาวที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย แต่ลดลงจากความต้องการแรงงานลาวจากปีที่แล้วถึง 30% และไม่ต้องการแรงงานลาวที่ลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายเหมือนที่เคยเป็นมา จึงเป็นโอกาสของแรงงานเมียนมาที่เข้าเมืองแบบถูกกฎหมาย และพบว่ามีความต้องการแรงงานเหล่านี้สูงมากเพิ่มขึ้นของผู้ประกอบการในประเทศไทย ประเด็นนี้จึงชี้ให้เห็นว่าการออกมาพูดโจมตีมวยไทย และอิฟมาของนายสมรชัยสอนประธานสหพันธ์มวยแห่งประเทศลาว ที่ออกมายืนยันว่ากุนขแมร์คือต้นกำเนิดของมวยไทยกับมวยลาว แถมยังโชว์วิสัยทัศน์โง่ๆออกมาโจมตีสหพันธ์มวยไทยว่าชอบสร้างเรื่องหาเรื่องต่อกุนขแมร์ของเขมร ที่ยูเนสโกเขายอมรับ แต่มวยไทยยูเนสโกกลับไม่ยอมรับ ซึ่งประเด็นนี้ยูเนสโกก็ออกมาตอบโต้แล้วว่าไม่เป็นความจริง และเป็นความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อนของนายสมรชัยสอนประธานสหพันธ์มวยลาวที่คิดไปเอง นอกจากนี้คำพูดของนายสมรชัยสอนยังกล้าพูดยืนยันว่ามวยลาวกำเนิดมาจากกุนขแมร์ของเขมรก็ได้สร้างความเสื่อมเสียต่อคนลาวทั้งประเทศ และคาดว่าน่าจะถูกรัฐบาลลาวนำไปยิงปากทิ้ง อันนี้ผมคิดเอาเองนะ5555 แต่อย่างไรก็ดี จากกรณีการใช้คำพูดแบบคะนองปากและพุ่งเป้าโจมตีสหพันธ์มวยไทย และอิฟมาและการคิดการใหญ่ของสองสหพันธ์มวยลาวกับมวยเขมรที่จะเคลมกีฬามวยไทยไปเป็นของเขมรนั้น ก็ได้ส่งผลสะเทือนไปถึงแรงงานของสองประเทศอย่างรุนแรง จากนโยบายการผลักดันแรงงานเถื่อนจำนวนมากอย่างเร่งด่วน ให้ออกจากประเทศไทยให้หมดภายในปีนี้ในทันทีเช่นกัน เดชา นฤนาถ 20 กุมภาพันธ์ 2566 18.07 นาฬิกา เอาจริงๆนะ เรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวก็เป็นมานานแล้วใครๆก็รู้ แต่เมื่อถึงเวลาที่เจ้าของธุรกิจเขาอยากลดค่าใช้จ่ายขึ้นมา มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยว่าทำไมแรงงานเขมรจะต้องเป็นกลุ่มแรกที่ปลิวก่อนเพื่อน เข้ามาทำงานบ้านเขาไม่สำนึกบุญคุณยังไม่พอ จิกหัวด่าคนไทยได้ทุกวี่ทุกวันบางคนอัดคลิปด่าทั้งๆที่ขายังเหยียบแผ่นดินไทย จะเก็บไว้ทำไมชาติอื่นที่เขาอยากจะเข้ามาทำงานในประเทศไทย มีอีกเยอะแยะไป สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร มาคอมเมนต์คุยกันได้ใต้คลิปนี้ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาที่เราจะมาเสนอในคลิปต่อๆไปด้วยครับ